ตัวน้ำเขาจะให้เขาก่อนเลย
เออ เบิ่งเบิ่งฝีมือก่อนเบิ่งฝีมือเอา
มันก็ธรรมดา
เบิ่งฝีมือ
ผสมแล้วไว้
<laughs> มา โอ้โหฝีมือยอดเยี่ยม
ปูนี่ได้เนี่ยวะนะ
อืมทำไปฝึกฝนไป
สร้างนอนเว้นเนี่ย
นี่บ่ฝีมือบักหลาบ่
ที่ว่าสร้างไหม
ตั้งนอนเว้น
อืม
สร้างนอนเว้นเนี่ย
เจริญพ
อ่ามาดามมาโพฮอดพูดแล้วนะคะ
ร ตาเอ้ยอันปูนอยู่วัดป่าเบิดแล้วสร้างเพิ่นว่าสร้างเพิ่นสินอนมีจากแล้วเพิ่นว่า
<laughs> อ่าเบิ่งก่อน
บ่รู้เรื่อง
นี่กำลัง
สร้างมื้อเช้านี่แหละ
กำลังตีอยู่ตัวนี้
ยังมาบอก
ช่างผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญ
มีพัดลมจากคุณแม่วารุณ
ควรีไม่ต้อง
อ๋อเราลงเขาอยู่เอาใจดีนะสร้างเด้อ
ทางนี้ช่างฝีมือเยี่ยมทางนี้ โอ้โหเอานิ้วก้อยเลย
แต่ เปื้อนขนาด ช่างมันหลัง
จ้า อ่า
ช่วยเช็ดยังช่วย
มาดามมาโพอยู่พุ่นนะคะ
แต่ที่พอดีแล้วเบิดพอดีแล้ว
เอาเอาเอาคอย คอยกระเช็ดงาน
หารถมา
เบิ่งแล้วจนแล้วพอเลยจังเมื่อบาดนี้ เอา ทำงานก่อน
หรือโซเฟอร์ขับรถรถตื่นมายักมอสงกราร
เจ๊จะวางเลย จะวางแล้วไปยัง
ไปแค่เข้าแล้ว
คนสิไปหาเที่ยวแล้ว
นี่ก็ดีมาปูเพื่อนเพื่อนตลาดวะ
เที่ยวสามร้อยสามร้อย
มีคนสอนมา
นี่นี่โลดนี่โลด
นี่โดดนี่โดด
โอ้ บักเข่าเว้ย เรียกกับเขาง่ายเรียกกับเขา
หาเหยียบเบรกกับเรื่องการเหยียบเบรก
หาค่าเหยียบ
เหยียบเบรกเก้า
มาเด้อมาเด้อ
เบรก
บาทอยู่เนาะเขาล้างหอยการเหยียบเบรกเด้
ค่าค่า ค่าคุณจะสร้างค่าเหยียบเบรกเด้
บ่ได้เลยละปังอาจารย์เลย
การเหยียบเบรกเก้าบาท
บ่ได้บอก
มันคือนาตีได้
ไปไปจะพร้อม
เออ
บางวังก็ห้าสิบบาท
เล่นมาเนี่ย
ว่าน้ำปังเมื่อไหร่บ่
บ่ได้นะ
นี่เปื้อนช่างมัน เดี๋ยวเราค่อย
ก็ต่อตกน้ำต่อกันมัน
ซักล้างได้
ก็เท่มากจริง
เออซักผ้าไว้เอ้ย
ไปต่อช่วยไป
ผ้าก็ที่เราอยู่ในเครื่องซักผ้าเลยเด้อ
เจ้าประเทศปูนเป็นมองตั้งคู่เพิ่มมาแหละ มันก็มันบ่ใช่มองตั้งเลยมันไม่มองตั้ง
กลับบ้านก็คงจะไปบ่ายโน่นนะคะ
เรือโอเค
คู่ เออเทพื้นปูนไว้ซ้ำหน่อยหน่อยนั่น
โอ้งามอยู่ได้มาดามมาโพเห็ดมาเบิ้งดู
เทปูนครับแล้ว
เรียบเนียนนะคะปุ่นนะเบิ้ง
เดี๋ยวเครื่องปรุงแกงมาใหม่ครบหมดเลย
ดูกล่องกัน นี่เห็นบ่มาดามมาโพเห็ดนะ
เออคนเก่งแล้วล่ะ
เรียบเนียนนะ
นี่ เครื่องแกง
อาจารย์เลย
แล้วแหละ
นะคะ
โอเคสุรศักดิ์มา
ไม่น่าแต่ก็มาหรอกโมโมโมแม่นอน
โอเค สมศักดิ์ได้เหรอ
สร้างยาแนวมาแล้ว
น่าน่าน่ามาแล้วมาแล้ว พนักงานมาเพิ่มเติม เสร็จงานกระเบื้องนี่แหละกะซี เฮ็ดเมอ่ะเมมต่อนะคะงานสุดท้ายแล้วก็พักก่อนนะคะ
มา
แล้วก็สิเฮ็ดห้องน้ำอย่างนี้แหละค่ะเพิ่มเติมเนาะเล็กๆน้อยๆนะคะ
มอน เงินมีโบมาเจ้าเอาของเราเงินมีโบ
พนักงานมาเพิ่ม
อยู่เลยกินมงอไว้ไปโนนี่อย่างอยู่เลยมันได้กินมงอ
อือ โอ้เฮ็ดงานต่อกัน
ต้องใส่สินแน่หรอ
สิเฮ็ดมันแล้วนะคะ
เรียนมาเป็นต้นมงอ
บ่แล้วก็บ่อยากเมื่อ
ต้นอะไร ต้นมอน
นี่ละ
มามาสร้างยาแนวให้นั่งอยู่นี่
เร็วเร็วเร็ว
เอาข้างยาเนี่ย
นอนเครื่องเลยดอกบอกมันอาบกุโตมาหันเลยเจ้าใส่กระโตมโลดมันนอนกิ้งโลดหัน
วันนี้มีแม่ครัวเฮ็ดกับข้าวมาส่งนะคะมัน
เอาวันนี้นะ
กินแกงหน่อไม้เพิ่นว่า
เออ
แก เอาไป
เออคือมันเต็มร่องลูก เต็มร่อง หมอมันมีแต่ เราไม่ใส่อยู่ไหนเชือก
หาปลาแล้วคนขวดแม่นมันบ่มีถั่วเลย
ผมไม่สวยผมนวล
หาปลาด้วย กูยังปลา
ว่าน่ะเกือบ
คู่ปูนแจกตัวหนึ่งเห็นบ่ว่าน
เบิดแล้วค่อย
ฮะ
คู่ปูนสีเขียวตัว
อันนั้นเบิดแล้วบ่
ม่วงหนูนี่ โอ้ย ที่ใส่บุ
มันมีอยู่ในตัวหนึ่งเลยกู
เออมีตัวนึงที่ใส่
อยู่มี
มีด้วย
พรุ่งนี้ก็สิแวะ วัดอยู่ไสวัด วัดกุสุมานก่อนจะมานี่
เอาดูใส่บุ
นี่เกี่ยว เอ็นใช่
กุสุมานเขามีงานเด้วันที่สิบเก้านี่เด้
งานโควิดเด้
งานยิ่งใหญ่นะคะคุณพี่ขา เมียนค่ะเขามีหมอลำมดมือมดคืนไปพวกเขาเต้นจังใดเนาะบ่
กลางเว้นก็มีบ่
กลางเว้นกับมดมือเพิ่นว่าค่ะ
เต้น
โอ้
คอยเต้นจนเมื่อยละมัดเลย
โอ้ตายค่อย จัดไป
เมื่อยเลยหมดเลย
ช่วยกันตัวหนึ่งหาเลาะมาตรงล่างผมเดี๋ยวไปทางล่าง
งบเขาหลายก็ว่า
มีอันหนึ่งแม่ว่าน
แต่มื้ออื่นสิไปเบิ่ง
โอ้ย
มื้ออื่นก็สิเข้าไปเบิ่งเขาก่อน ไปซอยงานวัด ถ้าคุณก่อน
เออ ใส่ดีแล้วใส่เครื่องคู่ผสมเครื่องคู่น้ำยายาเนี่ย
พอดีแล้วเอาอยู่เบิดมือบ่แล้วแล้วมึง
เออ น่าจะเสร็จอยู่มั้ง ตากผ้าไว้โอ้ยซักผ้าไว้ตรงนี้ตากไปเลยบ่าย
ไม่
เวียงปั้นพาไว้อยู่บ่เดียวนี่
ผมมาไหม
ใช่ค่ะ
หมด
ก็ว่าบ่ายพอแล้วจะมือประมาณบ่ายสองพอแล้ว
มีมึงเน่ามีมึงเน่าเที่ยง
น้ำแข็งก็มีดิ
นะ
น้ำแข็งอยู่ใส่เนื้อลามหมดแก้วมากเลย มีน้ำแข็งแล้ว มีน้ำแข็ง
นี่คือ เริ่มไปแล้ว แป๊บเดียว เดี๋ยวจะได้มาสิ
โอ้หน่วยดำหวานเนาะ
ทำไมมัน
เจ้ามาว่าหน่วยดำส้มกันนี่ไม่บัวหวานหน่วยดำ
นี่ดำมันหวานเลย
หน่วยแดงพอดีกินใส่น้ำปลา
เขาเลยเป็นต้น
น้ำมัน
โนรีก็เอาไปโนรี
น้ำมัน เรียก
ปิดปิด
ได้หรอ
ได้แล้ว
ข้าวเลยพ่อ
นี่เลย
เออกินเนี่ยวะ
อ้าว เทศ บุญบุญ
หมดตองเลยเนาะ
อมะ ไอ้บุญเลย บุญบุญที่อม ที่อมแบบละ
อุ้มลืม
ฮะ นี่กี่
ตัวแดงที่กิน
อันนี้เด้อหน่อยเนาะ
เรื่องขาดเด้อคอขาดเด้อเด้อมูปุ้ยกับมูเด้อ
ล้ำเลยว่ะ
โจปุ้ยกับมูโจปุ้ยกับแดงอย่างเนี้ย
หวาน
เออน้ำขมเลย ตัวแดงมันหวาน เสียวเสียวเลย
ใส่กับ
ตัวดำขม
ลดพัด
ตัวแดงมันหวานน้ำมันไฟของมัน
อย่าดูว่าภาษาปลั๊กไฟซื่อๆ มันย่อยเฮามันย่อยปลั๊กไฟ
ส่งเสียงไปแท็ก
อะไรมั้ง อะไรมั้งโอ้โห แต่ว่าแกไม่หลด หลังจากเสียหลังจากซอย
เลยนะคะ
ถึงอย่างนี้มัน
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
เอาเลยยังไม่หันดูคนไทยดู
ปูนสิเบิดแล้ว ปูนเหลือหนึ่งกระสอบนะคะ
ศูนย์หนึ่งสี่ไปเบิ่งน้ำจะแท็กว่าน่ะ ได้ไปเบิ่งพลิกขึ้นมาเป็นศูนย์หนึ่งเจ็ด พลิกโทรศัพท์ขึ้นมาใหม่
เดี๋ยววันนี้ก็หู้แล้วออกยัง
นี่ก็โทรซื้ออยู่
เดี๋ยวนะคะ
เฮ้ย
เอา